สวัสดีครับพี่น้อง ลอยถ่ายคนนอน คลิปนี้ลอยถ่ายนะครับ คลิปลอยถ่ายคนนอน คลิปนี้ลอยถ่ายคนนอนนะครับ แอบถ่าย ไปอีกครับ คลิปนี้บ่เว้านะครับ คลิปแอบถ่ายนะครับ คลิปแอบถ่ายพี่น้อง คลิปแอบถ่ายครับ พี่น้อง อาบน้ำไปจาน เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับหม่องนั่งหม่องอยู่หม่องเซา ครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ คืนนี้ครับ สอดแจ้งพี่น้อง สอดแจ้งสอดฮุ่งครับ ครับ บ้านเป็นหลัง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 นะครับ บรรยากาศดีครับ ข้างหนองน้ำ รับรองว่าวันนี้หนาวแน่นอน ข้างหนองน้ำหนาวแน่นอน อุ้ยนี่ครับ เต็นท์พี่พรนะครับ ใครจะมาหาก็สะดวกสบายนะครับ มีชื่อติดนะครับ พี่พร อันนี้มีชื่อไหมนี่ อันนี้เต็นท์พี่เปาเนาะ
มี
นี่เต็นท์อังเปา
แถบนี้ได้มีชื่อ
เลิศป๊าด
แถบนี้ได้มีชื่อนะคะ
เนี่ย อังเปา โอ้ สุดยอดครับ
ป้ายใหม่รอสักครู่ป้ายใหม่สั่งแล้วเรียบร้อยแล้ว
โอ้มีป้ายมา เขาเฮ็ดแบบป้ายไฟเลยป่ะนี่
บอปานนั่นดอกมันสิเปลืองไฟเพิ่นนะเฮาเอาซ้ำนี่ล่ะ
บอยแบบป้ายไฟไงแบบเปิดแวบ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 
บ่เปลืองทานเฮาซื้อทานอีกนะเทื่อเดียวแล้วเลยนะ
โอ้ดีครับพี่น้อง โอ้เฮ็ดดีเลยกุ้ง นี่ก็บ้านของพี่ปอนพี่พร พี่ยโสกับครูเอบ้านดาวนะครับ โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอนะครับ สวยงามมากครับ
อยากเล่นน้ำมันเนี่ย
ฮะ
โดดน้ำ
เดี๋ยวจะไปอยู่ โอ้เฮ็ดดีเฮ็ดดี ป้ายไฟนะ เอาป้ายไฟมาหลัง กลางคืนมาแป๊บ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  ป้ายไฟ เดี๋ยวสั่งป้ายไฟให้
เกรงใจเกรงใจ
เดี๋ยวสั่งป้ายไฟให้คนละอันคนละอันเลย
สั่งไอ้ตัวไม้แล้วแบบไม้มันสิมาแบบมีรูปให้ดูด้วยว่า อังเปาเป็นหน้าแบบนี้นะ
เนาะ เออเหรออ้าวสวยงาม
แบบใหม่มาแล้วแต่สั่งร้านแล้วยังมาไม่ถึง งานยังไม่เสร็จ
ป้านมึงเลยพี่น้อง แต่ละเต็นท์แต่ละหมองอยู่ครับพี่น้อง อาจจะบ่ทันเคยเห็นพุ่น กับบรรยากาศช่วงเย็นๆครับ
ถามหมกแล้วไหมแม่อยู่
เออ เรากำลัง มาพุ่นแล้ว5 โมงพุ่นแล้วฮอด
เออ กูได้ยินกูนอนกูนอนเตยล่าค่ะ ป้าเนี่ยกูโป้งไม่ปกติไม่เตยกันหรอวะจุงงาน
บรรยากาศเย็นๆครับ บรรยากาศแรงๆ อาบใส อาบใส โอ้พื้นที่ กว้างขวางขนาดเลย โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี วันนี้เฮงๆรวยๆทุกคนเลย มื้อนี้เป็นตาหนาวนะพี่น้องมื้อนี้เป็นตาหนาวครับ
อากาศดีเกินอาบน้ำ
โอ้น้ำใสดีนะพ่อเนาะ
ครับ
น้ำใสดีเด้
คือว่าเป็นหมองนี้ว่าเขาดึงไปเป็นประป่าบ้าน
แน่น่าจะ พุ่นมีทางลงพร้อม แต่ว่ามีหม้องอาบพร้อมพุ่นโอ้สำบายเลย เอามื้อแลงสอดแจ้งสอดแจ้ง
นำไปเราคือว่าเราสิอาบน้ำบอกเราอาบ
บ่ โอ้ยบ่ทันไปไสมาไสเมาหรอกพ่อใหญ่เซียน อ่ะพี่น้องมาแลกพบกัน สอดแจ้งสอดหุ่งครับ ฮะ เนี่ยก็
แม่กลับมาหา คือบ่บอกว่าอยู่
บ่ไหวหรอกรุ่นนี้บ่ไหว บรรยากาศ มาชมครัว เดี๋ยวเรามาดูกับข้าวนะครับว่ามีอะไรกินวันนี้
โอ้ยอย่าเพิ่งนะให้ รถฉันเต็มปากหมด
เอา
สู้รถวันนี้มาตื่นสู้รถ
ใส่ให้จังกินแม่มื้อนี่
วันนี้แกงเห็ด
โอ้ไหนไหนไหนมาดูซิ โอ้ สวยงามครับ บรรยากาศอยู่ริมน้ำเจ้าพระยานะครับ
วันนี้เราอยู่กลางเกาะค่ะ
วันนี้เราอยู่กลางเกาะนะครับเราติดเกาะนะครับ
เกาะที่ไหนสักแห่ง
เอา
สาวของเรา
เดี๋ยวแม่ครัวนี่รู้สึกว่าสิ ทั้งขาวทั้งเหลืองทั้งแดงหมายความว่าจังไดนี่ ฮะ
คนละพักค่ะ
คนละพัก
คนละพรรคใช่ไหม
คนละพักคนละพวก
ค่ะ
สมานฉันท์กันนะคะ
แต่
สมานฉันท์กันเอา
แต่แดงมีสองนะคะวันนี้
ปัญหานะคะ
เอานี่กระแดง
อ้าวแต่พรรคไหนก็ไม่สู้พักผ่อนหรอก
เอา
ใช่ใช่
ใช่
พักผ่อนดีเถิดเอ้า
สบายเลย
พักผ่อนตรงนี้ นี่ พอห้องตรงนี้
มากินน้ำกันครับพี่น้องมาแรกครับตะการพืชผลครับสอดแจ้งสอดรุ่งครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนิดสักก่อนครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ